เอาของนางไหวบ่
น้องเพชร
ไหวบ่ เจอน้องเพชร ไปไปพี่ โอ้ย คุณมาตายเลยพี่น้องเลย
ไปขายอยู่ไสเด้นี่
ฮะ ไปเด้อชื่อเสื้อผ้าซอยเด้อ ชื่อเสื้อผ้าเด้อ เอาคืนเด้อ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
ฝนตาลกอยู่ดอก
เบิ่งต้องมาได้บุญกัน อึ๊บมาใส่ลงเบิ่ง สีขาวตองเลยเออนี่เป็นข่าวลือซาพี่น้องเอ้ยสะบุญบ้านของคุณ หาไว้เบิ่งเพิ่นเด้อว่าซั่นเนาะ เออเฮือนเพิ่นอยู่นี้นี่พี่น้องเอ้ย
อืมดังนั้นบ่
มาหาเบิ่งแน่
แคลลา
โอ้ยเฮ็ด
แขวยังนี่
ฮะ
แขวหมู
แค่หมูตันนี่ก็ว่า
เอามาแต่ไส เบิ่ง คือกันอยู่บ่บ่เสีย
ฮะ
สะบุญกับบ่าบุญ
ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน <laughs> เอ่อข่อยสแกนบ่ได้เด้อข่อย
ขออนุญาตคือเดี๋ยวผู้ดังแล้วขอเนาะ นะ
โอ้ยสาวเพชรคง
ผู้ดังนี่
โหบ่ได้
ผู้ดังคือดังผู้ดังคอยนี่เพิ่นว่าผู้ดังใหญ่เนาะหายใจสะดวกสบาย พี่น้องเปิดภาพมากกับพวกน้องๆคนมาเอาน้ำบ่น่ะ
แม่
เออน้ำบ่พี่น้องนี่บ่
แม่
เออ พี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยเจอกัน อี พี สองเนาะอยู่หาในเฮือนอาซานน้องนางสีพาน หาน้องเพชรไปเยี่ยมยามอยู่เฮือนแล้วก็บ่มีข้าวสาร อ่า สิบสองกิโลเนาะเป็นน้ำจิตน้ำใจของบ่บุญเองแหละซื้อให้น้องนางเพิ่นเนาะ เอาซื้อให้น้องเพชรเพิ่นโอ้ยเนาะลืมไปเลยพี่น้องเอ้ยซื้อให้น้องเพชรเพิ่นเพราะว่าน้องเพชรแต่ยัง บ่มีข้าวสารเพราะว่ามามอบให้ทั้งน้องแพงกันเลยเนาะก็เดี๋ยวกิโลแหละ ส่วนนั่งน้องเพชรยังบ่มีบุญก็ เอาเงินของบุญเองนี่แหละเนาะซื้อให้เพิ่นเนาะเพื่อเป็น มาเยี่ยมมายามน้องเนาะ สบายดีสบายพี่น้องแน่พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ่สุขสุขคนพี่น้องพบกันอีกแล้วกับบ่าวบุญ สาละวัน อี พี สองต่อจาก คลิปน้องนางพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะโอ้อยู่ผมอยู่เฮาก็ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เด็ดแหง
เดี๋ยวแห้งพุด เอาของนางไหวบ่
น้องเพชร
ไหวบ่ เจอน้องเพชร ไปไปพี่ โอ้ย คุณมาตายเลยพี่น้องเอ้ย
ไปขายอยู่ไสเด้นี่
ฮะ ไปเด้อซื้อเสื้อผ้าซอยเด้อ ซื้อเสื้อผ้าเด้อ ว่างเลย อ่า ไอ้เพื่อนเจ้าเองพ่อ ยัง นี่ ไอ้อยู่ตะลุมตารางกันบ่ขึ้นขึ้นเทิงห้อนปะจ๊ะ
ห้อยอะไร
ห้อนเหรอมาลุมตารางกันสมามาลุมมา
แข่ง
เอาขึ้นเด้อ เฮ้ย ยังไง บรรยากาศ เย็นๆนะโอ้แอบก็ละพุกละพาก็ระบาด
แม่เลย
ยังไง
เอาที่ไหน
ฮ้อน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  อืม เอา เงียบเนาะ ย่ามอยู่คนบ่คอยลายเนาะ เขาอยู่ห่มอยู่เงาเนาะอยู่แบบว่า อย่างนี้พี่น้องเลยแบบชนห่มชนเงาอะนะแต่ว่าย่ำมาแรงเนี่ยย่ำมันเนี่ยคนสิลายเนาะ อ่า เออพี่น้อง เอาสบายดีพี่น้องอีกทีหนึงเด้อบัดสุขสุขคนเด้อเนาะ อ่าบ่บุญก็ยังบ่เคยมาเฮือนสาวเพชรจักเทื่อ อ่ามาแต่ไปเฮือนสาวนาง อันนี้เฮือนซานลานแป้นเจ้าแท้เลยเนาะแล้วก็ขึ้นเข้าเลยบ่ อืม เออเออ โอ้พอนี่แค่เนี่ยเนาะ ทั้งแม่บ่อยู่บ่
แม่
ใช้แม่คนใดมาเบิ่งเบิ่ง
เสื้อสีแดงดีเราอย่าง
มาแม่แม่พี่ มาพี่แม่ แม่น้องนางอะไรน้องเพชรนี่ พี่พี่จ้าจะมาพบกันระบาดเนี่ย
แม่อายก่อน
แม่ไอ้กล้อง ว่าสั่นเด้บาทนี่พี่น้องเอ้ย บาทสบุญได้อยู่ปะ เอิ้นสบุญมาพี่สบุญ สบุญมาหาบาบุญเนี่ย
นั่งมอมเลย
นะ
นั่งมอมแดน
ให้ล่ะมาใช้คือว่าอย่างนี้ที่ซื้อแท้สบุญนี่พี่น้องเอ้ย
มอมแม่ บุญนอนบุญ
อ่าบ่เคยเห็นตัวจริงจักเถื่อเนาะ มีแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าบาบุญเอ้ยไปหาสาบุญแน่ว่าซั่นเนาะ อ่าไปถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่าเผื่อมีผู้ใหญ่เพิ่น เห็นน้อง บุญเพิ่นอยากสดจากซอยว่าซั่นเอ้ยพี่น้องมาเบิ่งก่อนเป็นแนวใดแน่เนาะ อยู่เรือนอยู่ชานอยู่บ่
อยู่เพื่อน
ไส
เรานอนอยู่เพื่อน
นอนอยู่เพื่อน
บ่แด้
โอ้ มันบ่ฮ้อนบ่
เด็ดๆบ่สลบบ่
หอนขนาดมันยังนอนไหว
โอ้บ่เสียงมากเลยเป็นยังไง มาตามหาสาบุญ
ยังคือเล่นนั่นมันแดดแท้นี่บ่
มันแดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนพลึกพโล อ่า
แสบบีบี
<laughs> หลังมาหาเงินชาวนางซื้อข้าวสารมาให้เพิ่นมาเชียงเลย
ไปแล้ววันนี้
อ่าข้าวสารสิบสองกิโล
เนาะ
เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยทางสาวเพชร
โดย แมน
บ่ได้พบพ้อกันนานแล้วเนาะ
แมน
อ่าไปหาบหน่อไม้ขายอีกแม่เนาะ
<laughs> อันนี้น้องไม้บ่ค่อยได้แล้วมันแดด
อ่าพ่อเพิ่นครั้งแรกเลยเนาะตั้งแต่พุ่นแหละ กับสาวนาง
จื้อได้สีเหลืองตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เก่าตัวเดิมเนาะ
สีเหลืองตัวนี้แหละเนาะเสื้อสีนี้เลยตัวนี้เลยเนาะ
ว่าสิ อืมก็สิคันสิเว้าก็คันสิอ่าฮู้วางคูณก็ย้อน
แมน
สองคนนี่แหละพี่น้องทั้งสาวนางกับ
อ่าสองคนนี้
อ่าสาวเพชร
สาวเพชร โดย
ว่าไทยผู้เสียงไทยเป็นคนแรกเลย
แมน
เอาทีมงานนั่งก็ตามเข้ามา
โดย
ใช้บ่บุญเอาหยังมาให้เพิ่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง อ่าก็สิเบิ่งเสื้อทั้งครอบครัวสมุนแหน่บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อพี่น้องเอ้ยกำลังถ่ายเพิ่นอยู่นี่เนาะ
ใช้สาวบุญอยู่ใช้น่ะ
ที่เฮือนเพิ่นอยู่นี่ อ่าว่าสิถามเพิ่นว่าอ่าเพิ่นเป็นอยู่เป็นมาแนวใดอันน่ะเนาะเห็นแต่ทั้ง
สาวบุญบ้านเฮาบ่
ผมเห็น
ป้าก็บุตร
สมุนบ้านของคุณ <laughs> เออ แต่มื้อนี้ก็เป็น นี่เข่าของอาเด้ออ่า น้องเพชรเนาะเรื่องแม่เด้อสบายดีแม่
ใจ สบายดีลูก
เอ อแม่น้องเพชรพี่น้องเอ้ยมีลูกสาวเดียว
โดย
มูนมั่งหลายกูโม
ก็
บ่
ชาวล่าได้นี่เนาะ
ลูกสาวหล่าลูกสาวกกอยู่นำกันเลย
โดย พอชาวกบนั่นเด้
แม่สมบูรณ์
อ๋อ
แม่ขบุตรนั่นอันนี้ก็ก้างหั่นน่ะแม่เขาสนางอันนี้
อื
เนาะ
ก็ลูกของแม่
ม
แต่สาวเพชรนี่เป็นลูกชาวล่าบ่
โดย
เลย
โอ้เฮือนหลังใหญ่แฮมเนาะพี่น้องบุญมั่งลายได้นี่
แม่น
บ่มีมูลบ้างอย่างดอก <laughs> มีแต่เฮือนกะเฮือน
แม่ได้ยังลูกเอ้ย
เออ
มีอัน
กระเฮือนเนี่ย
มูลพ่อก็ เฮ็ดไว้ให้
เลย
บ่ก็บ่มีหอนเฮือนสิอยู่
แบบอันนี้ก็
อืม
ถ้าพ่อเพิ่นบ่ได้สร้างไว้ให้
พอ พอสร้างไว้ให้นี่เนาะ
โดย
อืม
ก่อนที่เพิ่นสิเสียเพิ่นสร้างไว้ให้เฮือนหลังหนึ่ง
อืม ไปกินข้าวกินน้ำกินน้ำแล้วบ่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อืม
อืม เออมาสิจ้าน้อง
และบุตรเนี่ย
น้องนาง
ใช้กรุ๊ปกักแท้เนาะ
ไม่ได้เลย
มันเด้
แดดเนาะ
แต่เพื่อนบุตรเนี่ย
สวัสดีพี่น้องแน่
โดยสบายดี
เลย
อืม
เอ่อน้องมีน้องจะคนเกาะ มีหลานจะคนเกาะ
น้องเพิ่นคือว่าหกคน
โอ้พี่น้องเลยผมมาสามหลังเครือสามหลังคาเฮือนกับเบิดและเสือเลย
นี่เด้หั่นน่ะน้อง
หลายเนาะแต่ละครอบครัวเนาะตามเบิ่ง
แม่น
อืม
เออ ไปเบิ่งเสือให้แล้วเนาะ อ่ามีทางคุณยายเพิ่นฝากมาบุญมาแจกเสือให้พี่น้องเลย อืม ใช้ร้านร้านเจ้าอยู่หันบ่มาพี่ลาพี่
นี่เด้ โอ้ยแม่แม่นาง
ไอ้น้อยมาพี่พี่ผมได้ร้านเจ้ามาไว้
นี่น้อยนี่มามา
มาเบิ่งเสือไว้
เพื่ออีนางเลย
ไอ้ละ
บอก
เพิ่นอายบ่
อายกอง
อายังลูกมา
อายบ่ได้เสื้อใด
เอาไปเพื่อบ่าวลูกขอบใจบ่าวบ่าวด้วยลูก
โอ้สบายดีป่าลุงก่อนไว้
สบายดีดู
สวัสดี
โอ
เออเอาไอ้น้อยน่ะน้อย
้ ใช้ไปอีก
น้อย
น้อย
สบายดีบ่าว
สบายดี
โอ้มีแต่อัน
สบายดีป่าลุงไว้
นี่เลยนี่เนาะยิงไปเลย
อืมเจ้าชื่อว่านี่ไหน
นู่นนี่
นูนี่ป้า
โดย
คือหน้าตาหน้าทางดังคมแต่คิ้วกระดกซ้ำพี่น้องเลย
คิวโรคช้ำเนาะ โอ้จ้ะ
นี่ก็มางามนะนี่ ใช่
อันคนแขก
ป้า
คนตาโรคดู
เบิ่งต้องมาได้บุญกัน อึ๊บมาใส่ลงเบิ้ง สีขาวตองเลยนี่ อืม อืม นี่ อ่าอันไหนเพิ่นเบิ่งเบิ่งเข้ามานี่ผู้ เจ้าของเสือเพิ่นยิ้มเปื้อยๆอยู่แล้วได้ใส่พอดีนั่นนี่เนาะ
เฮ้ย ยิ้มเยอะฮะ
อ่ายิ้มเบิ่งอีหล่ะยิ้มเบิ่งยิ้มงาม เออใช้ผู้นี้
งามเนาะเข้ากัน
อ่าผู้นี้ซื้อไว้ที่ไหน
<laughs>
ชื่อน้อย
ซื้อนางน้อย
โดย
เบิ่งเสือนางน้อยก่อน อืม
อืม
นี่ เบิ่งใส่เบิ่งอีกก่อน เฮ้ย อึ๊บ อึ๊บอ่า
นะเอา นกนี่นะ
เอาไว้ใส่ยามหนาวเด้อ
เชื่อนางเลย
โอ้ย
เสือหนาวเสือกันหนาว อ่า ยามร้อนบ่ใส่กระยาได้บ่บุญสิไปโทษ หายใจบัวบ่เข้าย้อนใช้เสือบาบุญสารวันบ่ว่า
หมอข้าวย้อนได้ติ
เราก็สลบย้อนจักหน่อย
ออกข่าวย้อนได้นี่เนาะ
ใส่เสื้อไปสลบย้อน
ใช้ผู้ใดอีกผู้ใดเด้อซะ ผู้นี้ร้านไผ
เลย
ลูกไผ
ลูกคนในบ้าน
เราเปิดที่ไหน
อืม
ทำหน้าแปลกนี่
ใช้สบุญน่ะ
อะไร
เอาพี่ลาพี่ เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาหน่อยเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
อืม
ว่าซื้อคือกันกับบาบุญแท้นี่ โอ้โธ่ พี่น้องเอ้ย
แล้วไอ้นางเงิน เออแล้วเออยอ
มันปะ
ไปชอดนะ
มาพี่มาพี่มาพี่
ก็เตะก็เตะมา
มาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเนี่ย มาพี่พี่พี่
ก็เตะก็เตะ
บุญคือกันช้ำนี่เนาะ อ่าบุญคือกันบารมีอยู่ใช้ฉาบาทนี่
สวัสดีสบุญ
โดยสบายดี
สวัสดีป้าลุงแน่พี่น้องแน่
สบายดี
อืม
เจ้าบ่ซื้อสบุญน่ะ
โดย
เอออายุจักปีแล้วนะ
สาบุญ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปี
โดย
อ๋อ ไปเขาโรงเรียนอยู่บ่
บ่
เออจบแล้วบ่
บ่ได้เรียน
<laughs> สวัสดี เออนี่เป็นข่าวลือซาพี่น้องไอ้สบุญบ้านของคุณ หาไปเบิ่งเพิ่นเด้อว่าซั่นเนาะ
โดย
เออเฮือนเพิ่นอยู่นี้นี่พี่น้องเอ้ย
อืมดังนั้นบ่
แม่นหลังนี่เห็น
อืม
นี่ลังนี่
บ่นาง
โดยมา
อืมเจ้าอยู่กับไผแน่ล่ะ
อยู่กับพ่อกับแม่
กับพ่อกับแม่
โดย
แล้วก็เจ้าแล้วก็มีไผอีก
โดย มีข้อยกับน้องกับพ่อแม่
น้องจะมีพี่น้องจักคนก็
มีพี่น้องหกคน
อ๋อไปใช้เบิดสาพันนี่
อยู่หมดอ่ะ
อยู่หันบ่เลย
โดย
อืมครบไปเลยเนาะ
เบิดทั้งหมดทั้งมวลนี่ในครอบครัวเจ้านี่จักคนอยู่ในเรือนหลังเดียวนี่
ความหน้าความตา
แปดคน
แปดคน
โดย
อ๋อแสดงว่า น้องหกน้องพี่น้องหกพ่อแม่สองเป็นแปดเนาะ
โดย
อืม น้องเจ้าอายุจักปีแน่มาเบิ่งเลือกเสือเบิ่งหนังมันพอดีน้องจะบ่สำเร็จพอดีบ่
อันนี้นาง นายนางเอ้ย ไอ้ที่เออ
ใช้น้องเจ้าอยู่บ่
เอิ้นน้องเรามาดูแล้ว
เอิ้นมาเลยเอิ้นมาเลย
ไปซ่อน
ไปสอนอันนี้บ่มีคนอยู่เลยบ่
อ๋อไปหากินบ่
อันนี้ก็แม่นบ่
โดย
เอออันนี้ก็แม่น
ไปซ่อนแล้ว
โดย
น้องบ่เลยบ่น่ะ เออเป็นจังไง เรือไปสอนยังบ่มา
งั้น
หาอยู่หากิน อืมโอเคโอเคจ้ะ
มีแต่ให้ให้เราเลือกรถ
ให้เราเลือกไว้เนาะ
เลือกแล้วก็ให้เพิ่น
เพราะว่า
เมื่อไว้ใช้
ผมบ่บ่ฮู้ว่ามันสิใช้ได้ขนาดใดขนาดเนาะ
อืม
มีแต่ให้น้องบุญเลือกเสื้อผ้าให้เด้อ ว่า อ่ามันใส่ได้บ่ เสียกันหนาวไปหน่อย เสียกันร้อนเลย อืม ให้เลือกเบิ่งอีหล่ะ
การหายใจบ่ได้เนี่ยโทษบ่บุญเด้อ
โทรบุญสารวัตร
เออ เจ้าเชื่อมาให้ข้อย
เลือกเบิ่งนะเลือกให้น้องให้น้องเจ้านะ เอาพูโรโตเด้อ
<laughs>
เลือกพูโรโต
เลือกอะไรเลือกอันมอมกับเจิด
อีนาง
อ่า
มอม
โอ้พี่น้องเลย
นางเกิดด้านในเนี่ย
เดี๋ยวดีอะ
ตาตา
เลือกไว้จะคนพูโรโตเนาะเพราะว่า
น่ามอมอ่ะอีนางเจอ
ผู้สิไป
โดย
đâu nó mà
อ่าครอบครัวน้องซุกมีน้องบ่น้องซุกเนาะ
มีน้องสองคน
มีน้องสองคนบ่
โดยคนหนึ่ง
มัน
อืม
อืม
เรื่องนั้น
ยังน้อย
พยายาม
ส่วนคนหนึ่งใหญ่แล้ว
สามคน
อืม สามคนพอแล้ว
โดย
ได้แล้ว
โดย
เจ้าได้สะ เอ้าเจ้านี่
อย่าเลย
นี่โอ้พอดีเลยนี่ พอดีหายใจบ่ออก <laughs> พี่น้องเลยเนาะครบเลยเนาะ
มันน้อยโพดเนาะ
น้อยเพราะว่ามีเสือเล็กน้อยพี่น้องเลย
มีมีแต่เสื้อเด็กน้อยรุ่นขนาดกลางซำทั้งนกหล่าเพิ่นนี่กันว่าตัวใหญ่ก็ดีนะ
อันนี้เนี่ยสาวคอรอแค่เนี่ยสาวเสียง
ลูกเข้า
ให้เพิ่นมาเลือกใช้รถบ่บุญนี่
เนาะ
อืม
ไม่ละมาเอาพี่
มาเบิดให้
มามาทันเลยเอาไว้
ให้ทางอันน้องนางนั่นก็ได้นั่นต้อง
นางไอ้คน
ให้เพิ่นเลือกให้
ที่กับลำยองรูปแล้ว
น้องนาง น้องเพชรเลือกให้เพิ่นเบิ่งฮะบ่ได้ใช้ได้
อืม
อะไรนางเอาไว้ติด
มาเอาละ มาเอาเครื่องไว้มาเสื้อผ้าไว้
ยอง
เพราะว่าเพิ่นย้านเจ้าแล้วนี่
อืม
ย้านเสื้อเจ้าแล้วนี่
หน้าตาก็บ่ฮู้ว่าบ่ได้ขี้เหร่ปานนั้นได
อ่า
เบาสงบ
ขายบอกแล้วเสื้อเจ้านี่
เรือไล่มา
เฮ้ย
เออ
เลือกเบิ่งเสานางเพิ่นเบิ่ง
เลือกให้เขาเออ
คือคือสิพอดีอยู่เนาะ
ดีนะ
พอดีบ่
อืม
อื
อืม
พอดีเอาเลย
ม อืมขอบใจเพิ่นก่อนไว้ขอบใจสบายดีเพิ่นก่อนไว้
น่เลย
ใจ
เลย
เลย
อืม
มาพี่มาพี่
เอาไอ้ติดมัน
มาเอาสิน
มาพี่ลูกยับเข้ามาพี่
มาสิน
มาหาเอ้ยเพิ่น
เอ้ยเสือมันใส่ขี้มูกดอกบาดนี่พี่น้องเลย
เอาพอดีเลย
พอดีบ่
ขาดแท้นี่เนาะ โอ้ย
ใช่บ้าง
ยังไม่เชื่อเราอยู่นี่
จะชื่อว่าไงฮัม ชื่อว่าไง
ชิน
ฮะ
ปัดชิน
โอชิน
โอชิน
อ๋อนึกว่าเตชินนะโธ่
เออ ขอบใจคนนี้ขอบใจปลาลุงเนี่ย
ใจ
อ๋อ
ใช่
เอาที่มาเนี่ย
อ่าชิน
อืม
ยากเลย
พอดีดอกเสือไม่แต่ขนาดนี้
งาน
ก็นึกกี่
ได้อยู่บ้างนะ
นอน
แมวลอยได้นี่เนาะ
โดย
นี่ได้อยู่เนาะ
มันยืดพอดีแล้วเอาขอบใจเพื่อนแน่
อ่าโอเค ขอบใจคนนี้
ใจ
เลยมาบัดนี้
โบโบ
โบ
บุรักสีดำ
น้อยเลยจ้ะ
ได้เลย
ที่น้อยนี่ยักษ์นี่ของนางนี่ไอ้พอดีเลยนี่นะ
ดีน้องคนเลย
อืม
เออผมดกแท้นี่
โบน
เรื่อยบัดนี้
อ้าวโบสิ
เออพอดีขอบใจปลาลุงลูกละ
พอดีเลย
ใจ
เอ้ย
ยอกยำมวย
ยองเด้
ยองมวยยองมวยมาพี่ไว้
น่ายาว
ลำยองเลย
เออมีลำยองบ่อยู่นี่กะ
นี่พอดีลำยองมา
เอา
อ้าวอีกแล้วนี่
ขอบใจเพื่อนแน่
ใช้ใช้ใช้พี่ลำยองลำยอง
ลำยอง
ลำยองอย่าก็
มาพี่ก่อนลำยอง
ขอบใจลูก
บ่ถามแล้วเบิ่งอยู่หาแม่นบ่ชื่อลำยอง
ซื้อเจ้าลีบ่อยล่ะ เจ้าซื้อลำยองบ่ไพ่ตามซื้อให้เจ้าลูก
ใจขอบใจเออ
แม่คอย
แม่เจ้า
แสดงว่าคักเติบเลยนี่
จักปีไรนางเจ้าน่ะ
โม
บ่จัก บ่จักแต่กินเหล้าอย่างเดียวบ่ เอาหยอกได้ไปนั่งเลยนะเออมีเฉยเนาะคุณซื้อลำยอง
อืมลำยอง
ตะกี้ว่าตั้งแต่สายยาให้ทั้ง น้องของแม่สมใจเนาะ
เลย
เออ
อืม
ตอนนี้มีแท้บาดนี้เอาซะเอาเสือไว้ใส่ยามหนาวเด้อฮ้อนน่ะบ่ใส่กะยาเด้อ ขอบใจเพิ่นไว้แน่ลูกอ่ะ
ใจ
โอ้ย ชาวลำยอง
อืม
ใช้บังคับบัดนี้ มันมีแต่เสือผู้หญิงเลยพี่น้องเนาะ
นี่แหละเชื่อ
แม่
ส่วนลายเสื้อผู้หญิงเนาะ
อืมมันมีเสือผู้ชาย
อืม
อื
บ่พอดีดอก
มกระเปาะกระแปะซ้ำเนาะ
โดย
อืม
น้อยก็น้อยเกินเนาะ
โคตรอย่างนี้ไม่น้อยพี่น้องเลยได้บางครั้งมันจะใส่ไป
อืมเนาะ เอ้ชาวนางนี่เป็นหยังใส่
มีบ่ ฮะ
อันโตน้อยๆกิน
เออได้อยู่เนาะได้อยู่เนาะบ่ถึงขนาดเอ่อกิเลเนาะ
แม่นพอดีเลยนี่นะ
ได้ได้ได้นี่
อืมเอาบักละ
มีกระเป๋าใช่อีกได้นี่
ไว้ เลย
ใจ
เออจะซื้อไว้ที่ไหน
อืม
กิโล
กิโลโอ้
กิโล
สี่กิโลเนาะเจ้าจักโลสะ
โอ้
เออพี่น้องครบเบิดแล้วบ่ห้ามเลยนะพี่ห้าม
อืม
เออนั่งตะเมาะตะแมะอยู่พี่น้องเลย
อันนี้ทางวัดมันเลย
อืม ใช้มีอยู่บ่บาทนี่
อืม
อืมคืออยู่บาทนี่ใช้
อืมพอดีเลย
เอ
โอ
อ้เจ้าชื่ออะไรบักละ
ชิโกะ
บักโกะ <laughs> ชื่อน้องโกะเนาะเออเอาไปใส่ยำนาวนะครับเด้อ
ชิโกะ อืม อืม
เออขอบใจปลาลุงคนแน่
ใจ
เอ้ย อืมครบเบิดบ่บาทเนี่ย คุณได้สบาทเนี่ย
หาก็มาแต่อาบน้ำ
โอ
มีไห่บ่น้อง
้
เนาะสีเหลืองแต้มมัน
บุญยังในคอนี่จะเบิ่งรถนะ
อ๋อยังอันนี้
แค่หมูตัน
มาหาเบิ่งแน่
แคลาลา
ไอ้เฮ็ด
แคลลาลา
แขวยังนี่
ฮะ
เคียวหมู
แขวหมู
แค่หมูตันนี่ก็ว่า
เอามาแต่ไส เบิ่งอย่าจับ
อ้าวพ่อของดีอีกแล้วนี่
โอ้ของดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
จักปีจะหอยคอนี่ ฮะ
ได้แล้ว
ไงแล้วบ่ ไผใส่ให้เจ้านี่
นี่
ระบาว
นะบ่าว ยิ่งหมูเข่าบ่นี่ แขวหมูตันเที่ยวหมูตันพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่งคือกุนปงอยู่
คนโป่งอยู่บริตันพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ตันเนาะ
แคล่าเนาะ
แค่เพิ่นห้อยซื่อ
เอาจะเอาสีเหลืองเต็มไม่ใส่เป็นยังนี่ ใส่
ว้าเราสิบ่แล่นอ้อมบ้านบ่มื้อนี้สีนี่นี่
ตาเบ้าให้เจ้าใส่เจ้าสิกล้าใส่บ่ บ่กล้าเนาะเบิ่งเบิ่งสีให้ก่อน
บอกกล้าเปลี่ยนเอา
สีไหมสีไหม
แต่ชอบตัวสีอะไร
นี่ ได้อยู่บ่
ได้
ฮะ
ได้
เบิ่งไง
เสื้อมันยืด
เสือข้อเต่าได้อยู่เนาะ
ได้ได้ขอเท่า
ใส่ย้ำหนาวเด้อลูกเด้อบ่ใส่ย้ำร้อนเด้อ
โดย
หน่อยมันจะหายใจบ่โทษพูดได้เด้อหาขอบใจปลาลุงมาแน่
ขอบใจเด้อ
โอ้ย อืมน่าเนาะ
โอ้ดีใจกัน โอ้
โอ้
ไปแล้วบาทนี่ ว่าแล้วคันจะเอาเสื้อสีเหลืองให้นี่ยังนักกูนี่ น้องโอ้
เราจะ
โอ้ เอ็ด
โอ้
ยังนี่
ค่อยค่อย
ใจเย็นดีกว่าดิเนาะ
จะเป็นรถมอเตอร์
โอ
เนาะพักเลยพี่น้องเอ้ย
้
ได้เสือแล้วซะกุนไปเลยบ่เพื่อนเราอยู่บ่
ใช้เฮือนเราอยู่ใช่นะ
ฮันเด้เพื่อนเราลังลังน้อยๆในทางฮันเด้
โอ
อ๋อผู้เราไปอ้างแม่แล้วผู้
้
มันน่ะคือเนื้อ
ตื่นเต้นได้เนาะได้เสื้อตัวหนึ่งค่ะนี่
ก็เป็น พอดีว่าแม่ของเราเป็นน้องของพ่อของน้องนี่แหละ
อืม
เป็นว่าพี่น้องกัน
พี่น้องกันบ่กับเจ้านะ
โดโดย
เออ
เป็นแม่ของเราเป็นน้าสาวนะ
โอเคแต่เบิดตอนนี้เนาะสำหรับอ่าอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเด้อบ่โต้บัดนี้
อื ม
ไว้เฮือนหลังอื่นนำแน่เนาะ เราบุญก็อยากให้แต่ตัวมันถึงเอาแหละเนาะ มาบัดนี้มาน้องบุญมาอยู่พี่มาอยู่ใกล้บ้านพี่มา
อืม
เอาเจพี่นะ
อืม
อาการ
คือกันอยู่บ่บ่เสีย
ฮะ
สาบุญกับบ่าบุญ
ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกัน <laughs> เอ่อคอยสแกนบ่ได้ได้ข่อย
ขออนุญาตคือเดี๋ยวผู้ดังแล้วขอนะ นะ
โอ้ยสาวเพชรคงโอ้บ่ได้
ผู้ดังอยู่ ผู้ดังคือดังผู้ดังคอยนี่เพิ่นว่าผู้ดังใหญ่เนาะหายใจสะดวกสบายพี่น้อง
บอกเป็นตลกเนาะ
ก็คือผู้ดังเจ้าเนี่ยหายใจยากเลย
เดี๋ยวได้
เวลาขึ้นห้วยขึ้นห้องเลยโอ้ยเจ้าหายใจฝืด
เป็นลมบ่
เป็นลม
อืม
คนมักจะเป็นลมเนี่ยผู้ดังมักน้อย คือคอยเนี่ยสบายหายใจโล่งแบกกระสอบเข่าขึ้นมาก็ยังหายใจสบายอยู่
อืม
บอกนัวหัวมวนเพียงเอ้ยเนาะ เอออีหลามาทั้งอีหลาบาดนี้เนาะ เออแต่ละมื้อนี่น้องไปใช้แหน่บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่
ไปเฮ็ดเวียกไปรับจ้าง
ไปรับจ้างบ่
โดย
จ้างคือกันกับสาวเพชรสาวนางนี่บ่
โดย
ไปนำกันบ่
โดย
อื โอ้นี่เพื่อนเจ้าเนาะไฟฟ้าก็มีแล้วเนาะเพื่อนเจ้าเนาะ น้ำในได้มีบ่
บ่มี
บ่มีบ่
น้ำใสพร้อมเดียวกับน้อง
อ๋อใส่น้ำกันเพื่อนไก่กันเนาะ
เอาใส่น้ำกัน
โดยใส่นำกันสามหลัง
อื ม
อื
เฮือน
ม
โดยโดยโดยเป็นยังไง
ใครดอกเนาะใครกลัวน่ะเพิ่นก็หาบมาแต่พุ่นเนาะนั่นก็
แมนแมนใช่ดอกเนาะ อืม เป็นไรก็สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
อ่า
อืม
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนาะเลี้ยงน้องน้ำอีกบ่ อืมเคยไปเฮ็ดเวียกอยู่อยู่สะหวันนะเขตเคยไปอยู่บ่
บ่เคย
เซโปนเนี่ยเคยบ่
บ่เคย
มีแต่ไปทางหญ้าทางยุ่งอยู่บ่เวียกเจ้าน่ะ
โดย โดย
อืมโดยโดยโดยเป็นยังไง อ่า โอเคนะมื้อนี้ก็วุ้นก็มีโอกาสเนาะได้เข้ามา เพื่อนน้องนางก็มาพบพ่อน้องบุญเนาะแล้วก็ น้องเพชรเนาะ เพื่อนเพื่อนน้องเพชรตอนนี้ก็พี่น้องกันมา
ใช้ยืนใกล้กันบ่อยู่ฮะ
มาพี่มาพี่
ตามชาว
น้ำสาว
อายุไล่เลี่ยงกันเลยบ่นี่นี่
เซาสี่
บ่น้องสิ
สิบสี่
สิบ สิบ
ใหญ่
สิบเจ็ดสิบแปด
สิบสี่สิบเจ็ดสิบแปด
อื
โดย
ม
สามสิบสอง
<laughs> ผู้จับกล้องเด้
สามสิบห้า โมแมนเป็นยังไงนะเราหยอกเนาะ
อืม
อ่าแต่ว่าเป็นหยังมันนี่มีโอกาสได้เห็นกันกะดีใจกับบุญกันเนาะพอทางเอฟ
โดย
ซี กันแนะนำกันมาหลายว่าจะเนาะเห็นได้ถ่ายแต่ อ่าครอบครัวน้องนางน้องตุลหรือว่าครอบครัวอื่นแต่ว่ายังบ่เห็นครอบครัวน้องบุญหรือว่าน้องเพชรเพิ่นนั่นนะเนาะนี่ก็มาแล้วก็ให้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนำกันเนาะถ้าจะให้บุญซอยก็จักสิซอยได้ใดพี่น้องเอ้ยเนาะซอยก็เล็กๆน้อยๆคือบุญซื้อมาแหละข้าวสารสิบสองกิโลซอยทางน้องเพชรเพิ่นกันเนาะซอยลาก็นี่บุญกับบ่มีคือกันเนาะ แต่อ่าซอยเล็กหน่อยเป็นกินแต่เล็กหน่อยเด้อ โดยส่วนสบุญก็ อ่าสบุญก็มีเสื้อผ้าแหละเด้อให้ทางน้อง อ่า สู้ๆต่อไปเด้อ
โดย
เป็นคนดีต่อไปพี่น้องเอ้ยขยันหมั่นเพียรก็พอแหละเนาะ เอาสาบัดนี้บุญก็สิได้เมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อเดินทางไปทางอื่นก่อนเนาะ อยากขอบคุณคุณหลายๆเด้อ
โดยทางน้องก็ขอบใจคือกันเด้อ
อ่า โดย
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โดย
ขอบใจสำหรับบาวุ้นที่เอาเข้ามาฝากให้น้องเด้อ
โด
<laughs> ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยต่อไป
ย โดยสาธุสู้ๆต่อไปแล้วเจ้าก็ได้
โดยคือกัน
โอเคสักพี่น้องเลยเนาะไปสาบเสียงเนาะบัดนี้สิได้จบคลิปลาพี่ลาน้องก็ได้บัดนี้เด้อทางเจ้าก็คือสิ
เออ
หิวข้าวแล้วบัดนี้บ่หรือว่าจั่งใด
รอก่อน
เริ่มรอก่อนบ่ คือมืดแท้บ่เสียง
หนาว
<laughs>
คนยังมืดอยู่
โดยโดยโอเคซะเนาะบ่เสียงเนาะ
เลยไปเนาะมีแต่ว่ามาเบิ่งน้ำกันอีกหลายครอบครัวอยู่
เดินทางก่อนบัดนี้ โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดยโอเคจ้ะไปโดยเสียงไปเนาะ
โอ้ยพี่น้องสบาย
ไปบัดนี้เด้อทั้งสามสาวเด้อ ลาพี่ลาน้องก่อนบัดนี้เนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย สบายดี
โอเคบ่บุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะมา เอาเสื้อผ้าทั้งพี่เจดีจากอุบลเนาะมาแจกอยู่เฮือนน้องเพชรเพิ่นเนาะแล้วก็ข้าวสารทั้งมาบนเองมาให้น้องเพชรเพิ่นสิบสองกิโลเพื่ออะไร อยู่กินในครอบในครัวเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยไปซะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คน อ่าอยู่ทาง ต่างประเทศหรือว่าประเทศประเทศไทยเนาะประเทศลาวพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณทุกท่านเด้อเข้ามารับชมและติดตามนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางลงไป อ่า บอนเขาไปตักน้ำตักในอะไรพี่น้องเอ้ยบอนเป็นตักน้ำตักในมากินในสู่ในครอบในครัว ที่เลี้ยง อาชีพหรือว่าเลี้ยง อ่าชาวหมู่บ้านวังคูนเนาะ แม่นลงไปทางนี้พี่น้องเอ้ยไกล หาเตอบ่กับบ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยลงไปบนค่อยๆนี่แหละ เนาะบ่แม่นได้บอน เอ่อ ป่าได้หลายเขียวๆเนาะบ่แม่นพี่น้องเอ้ยนี่เห็นทางน้องๆเพิ่นกำลังสิลงไป นี่เนาะ อันนี้ว่าบุญยางไปให้พี่เบิ่งจักหน่อยเนาะ เส้นทางเพิ่นยางเป็นทางเป็นห้องพี่น้องเอ้ย เนาะ เอ่อพี่ โดยโดย <laughs> ก็บ่ไกลปานใดพี่น้องเอ้ยนี่เนาะลงหม้องเหวนี่แหละ อืม อุ้มลูกอุ้มเต้าลงไปทางนั้นก็ได้เนาะ <laughs> อืมบ่ไกลบ่ไกลพี่น้องเอ้ย ประมาณ โอ้ยบ่ฮอดกิโลซ้ำเนี่ยเนาะประมาณร้อยสองร้อยเมตร ย่างลงไป บอนโซ่ของเหวลงไปนี่พี่น้องเอ้ย บ่ไกลปานใดเนาะ อ่า โอเคครับพี่น้องเอ้ยจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อย่างมาให้พี่น้องเบิ่งทางเพิ่นลงไป เอาน้ำเอาในเอาน้ำเอาในอยู่ห้วยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปใช้ปะคำ ฮะ
ลูกอำน้ำ
เอาน้ำห้วยบ่
โดย
เย็นบ่น้ำห้วยนะ
เย็น
อืมโดยโดยบ๊ายบาย เฮ้ยไปพี่น้องไป